อ่ะก็สวัสดีนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Who am I <laughs> วันนี้นะพิสเนี่ยก็มีวิธีหาเพชรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนี่ครับ เดี๋ยวพิสเนี่ยก็จะมาสอนเพื่อนๆเลยนะ คือคนเก่งแบบพี่อะครับ คือแบบก็หาวิธีมาได้เรื่อยๆอะครับเพื่อนๆ <laughs> ครั้งนี้นะ คือไม่ต้องใช้โปรแกรมเลยนะเพื่อนๆ ก็คือไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปดูพี่เล่นเกมก่อน <laughs> ไม่ต้องงอแงไป <laughs> เพชรนะยังไงก็ได้อยู่แล้ว แต่ความตื่นเต้นที่จะได้ดูพี่เนี่ย เล่นแบบโหดๆเนี่ยมันไม่มีที่ไหนแล้วนะ มันมีที่พี่คนเดียวอะครับ <laughs> คือมาเอาใจช่วยเลยว่าพี่จะรอดหรือเปล่า <laughs> โอเคพร้อมปะทะครับตอนนี้ ก็มาดิครับไอ้หน้าสามไล่หวดได้หมดนะครับผมเฮ้ยเฮ้ย บังกระโพก เพื่อนดูบังกระโพกมาใครมาแอบจูดบังกระโพกอยู่ตรงนี้ต้องเจอพี่ซะหน่อยแล้ว นั่นแหละทำเป็นยิงกันต้องแต่งต้องแต่งแขกไม่ได้รับเชิญมาแล้วจ้า ฟึบ เฮ้ยจุดแดงอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ เฮ้ย เอ้าแขกไม่ได้รับเชิญ แขกไม่ได้รับเชิญนะครับ <laughs> โคตรโหดโคตรโหดเลยจงไม่เห็นกูจงมองไม่เห็นกูมองไปยังไงก็ไม่เห็น โจ๊ะโจ๊ะอย่ามีใครมาหลอยหัวตอนนี้นะตายทิมเฉยๆนะโอเคอิ่มแล้วแหละ เฮ้ยนั่นคนเพื่อนๆนี่ อายุไม่เกี่ยวใช้เดียวได้ครับ หัวแตกเอ้า เอ้าเอ้า หัวเกือบแตก ดูสเต็ปความโหดพี่จะคานไป นี่หัวแตกมาตาฟักเกอร์ อย่าเห่ากับเต็งเต็งบอกแล้ว เต็งนะโหดเกิน โหดแบบโหดชิบหายวายวอดเลยอะครับ ไปแล้วจ้าไม่มีใครมีกระสุนปืนลูกซองเลยหรอนี่ไง แค่แบบพูดคำว่าต้องการก็เจอเลยอะครับคือแบบพี่บอกต้องการกระสุนลูกซองเดินมาก็เจอเลย ดูดิ เกมนี้มันวางแผนมาให้พี่หมดแล้ว คือพี่เนี่ยต้อง number one number god <laughs> พูดไปก็รักอายนะครับเพื่อนๆอย่าไปหาเว้าเลยว่าตัวเองโคตรโหดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หลักอาย ทางนี้เนี่ยมันเป็นทางที่พี่เคยมาแล้วไม่นะหรือว่านี่จะเป็นเหตุการณ์เดจาวู หรือว่าจะเป็นแดจังกึมเฮ้ยพี่ว่าแดจังกึมแน่นอน ไม่มีคนเลย ตอนนี้อ้าว โอ้มีคน นั่นบักนี่ละวะ บักนี่ละวะลอยเตง โตแล้วครับ อย่าเห่ากับเด้งเถอะนะอ้าว โตแล้วครับ โตแล้วครับ มาก็มาดิฮุกฮุกก็มาดิฮุกฮุก เงี้ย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  อ้าว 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 วู้ โอ้เดี๋ยวกล้องเต็มกล้องเต็มเพื่อนๆโอเค ตอนเมื่อกี้นี้ไอซ์อวอหมดเลย ล่อซะไอวออ้าว เพื่อน
เกมนี้มันวางแผนมาให้พี่หมดแล้วคือพี่เนี่ยต้อง number one number one
<laughs> No, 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 no.
แล้วก็มาดูโปรปั๊มไม่ใช่โปรดิผมจะบอกว่ายังไงดีเพื่อนๆ มันเป็นแค่โค้ดเฉยๆนะเพื่อนๆ โค้ดที่เราทำบั๊กนะครับแล้วก็เราจะได้เพชรมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่โปรแกรมคือเรา <laughs> อันนั้นแหละคือโปรแกรมอะได้ไปนะได้วะไอที่พี่เขียนหรือที่แจกไป คลิปกันก่อนนะครับอันนั้นเป็นโปรแกรมแต่อันนี้เป็นโค้ดที่เราทำบั๊กแล้วได้ปุกแล้วได้เพชรขึ้นมา ประมาณนี้เพื่อนเพื่อนงงไหมเพื่อนไม่งงแต่ผมงง <laughs> โอเคเดี๋ยวทำให้ดูเลยละกันก่อนอื่นนะเพื่อนๆก็กดเข้ามานะครับที่นี่เลย ที่แรกโค้ดนะครับ ตรงนี้เลยนะเพื่อน push เมื่อล็อกอินอีกอย่างนะอ๋อผมล็อกอินเฟซนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็กดล็อกอินเข้าไปเลยนะ นี่ครับ เพื่อนๆเนี่ยกดเข้ามานะครับแต่เพื่อนๆเนี่ยห้ามใส่โค้ดอะไรทั้งนั้นนะครับ จากนั้นเพื่อนก็กดใส่รหัสใหม่นะครับ กดใส่รหัสใหม่นะโอเค ทำอย่างนี้สัก 2-3 รอบนะครับ คือกี่รอบก็ได้นะ โอเคให้ค่าที่มันอ่านเนี่ยมันบั๊กเฉยๆนะเพื่อนๆโอเคประมาณนี้ละกันนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็กด refresh ยาวๆเลยนะ ให้ค่าเนี่ยมันบั๊กเฉยๆนะเพื่อนเห็นไหมมันกระตุกแล้วเห็นปะ โอเคกดออกได้เลยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะเพื่อนๆก็กดเข้ามาที่เชิญเพื่อนนะครับเชิญใครเข้ามาก็ได้นะ1คน เชิญเข้ามาก่อน เชิญเข้ามาก่อน <laughs> เข้ามาหน่อยใครก็ได้เข้ามาหน่อย ขอร้องล่ะเข้ามาหน่อย เข้ามาหน่อยครับ อยากจะบ้าตายไม่มีใครเข้ามาหาผมเลยอะครับ เข้ามาถอด เอามีคนชวนเอ้ยมีคนชวนเริ่มทีมด้วยนะ เข้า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  นี่มีคนส่งขอเข้าร่วมแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคจากนั้นเพื่อนๆเนี่ยก็กดเข้ามาที่ช่องแชทนะครับเอ้า ที่ออกไปเพื่อ โอเคเข้ามาแล้วโอเคจากนั้นเพื่อนๆก็ เข้ามาที่เพื่อนนะครับคืออย่าไปพิมพ์ทั้งหมดอย่าไปพิมพ์มันอื่นเลยนะโอเคเพื่อนเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยว ติดอยู่นะโอเคมาที่เพื่อนครับกดมาที่ช่องค้นหาผมใส่โค้ดนี้เลยนะโค้ดนี้ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับโอเค เพื่อนออกไปยังวะ อ้าว กูจะบ้าตาย กูจะบ้าตายเฮ้ยมาแล้วมาแล้วรีบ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 เลยเอาโอเคกรอกปุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บปั๊บกดค้นหาปุ๊บ แค่นี้นะครับออกเลยครับนี่เพชรติดแล้วแค่นั้นเองแค่นั้นเองเพื่อนๆขอแค่เพื่อนนี่ยังอยู่ในทีมเตรียมพร้อมของเรานะครับโอเคแค่นี้เอง อย่าลืมทำไม่ทันนะเพื่อนๆโอ้โหพี่รอเป็นชั่วโมงอะครับกว่าคนจะเข้ามานะ โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับจ้า